ITCORNER.
เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการค่ะ ในช่วงของ IT Tip จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายด้าน IT วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ กลับมาพบกับ IT Tip กันอีกเช่นเคยค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราแนะนำเทคนิคการทำกระดาษเรียบๆ อันแสนธรรมดาให้มีรอยยับกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะนำผลงานชิ้นนั้นมาตกแต่งเพิ่มเติมให้กลายเป็นกระดาษยับที่มีรอยทะลุกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เปิดรูปกระดาษยับที่เราทำกันไปในตอนที่แล้วขึ้นมาก่อนค่ะ จากนั้นใช้บรัชโดยปรับหัวแปรงดังรูป และปรับขนาดให้พอเหมาะค่ะ สร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่ จากนั้นเริ่มระบายรอยขาดด้วยบรัชดังรูป ขั้นตอนที่ 2 สร้างเงาให้รอยขาดเพื่อเพิ่มมิติ สร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่ และนำเลเยอร์ใหม่นี้ไปไว้ใต้เลเยอร์รอยกระดาษขาด ใช้บรัชหัวกลมธรรมดา ปรับขนาดให้พอเหมาะและลดค่า Hardness เป็น 0% ค่ะ ระบายสีดำลงไปบริเวณใต้รอยขาดดังรูป จากนั้นไปที่ Filter Blur Gaussian Blur และปรับความเบลอพอประมาณ ในที่นี้จะปรับประมาณ 5 px ค่ะ ปรับค่า Opacity ของเลเยอร์เงาประมาณ 50% ค่ะ สร้างเลเยอร์เพิ่มเหนือเลเยอร์เงาดำที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้ขึ้นใหม่ค่ะ ใช้บรัชหัวกลม Hardness 0% ระบายสีดำลงไปบริเวณใต้ขอบของกระดาษที่ขาดดังรูปค่ะ ปรับค่า opacity ของเลเยอร์นี้ประมาณ 25% เพื่อให้เกิดเงาสีอ่อนกว่าเงาชั้นแรกค่ะ เลือกทำงานที่เลเยอร์รอยกระดาษขาด และกด Ctrl J เพื่อ Duplicate Layer จากนั้นนำเลเยอร์ที่ Duplicate ไปไว้ใต้เลเยอร์รอยกระดาษขาด กด Ctrl U หรือไปที่ Image Adjustment Hue Saturation ปรับค่า Lightness เป็น -100 เพื่อให้รอยกระดาษเป็นสีดำค่ะ ขั้นตอนที่ 3 สร้างเงาบนรอยกระดาษขาดเพื่อเพิ่มความสมจริง สร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่ โดยตำแหน่งของเลเยอร์นี้อยู่เหนือเลเยอร์รอยกระดาษขาดค่ะ กด Ctrl ค้าง และคลิกที่เลเยอร์รอยกระดาษขาดเพื่อโหลด Selection กด Ctrl Shift I เพื่อกลับ Selection กด Delete เพื่อลบส่วนที่เกินรอยกระดาษขาดออก กดที่ Add Layer Mask ดังรูป ใช้บรัชสีดำ ปรับค่า Opacity ของบรัช 10% แล้วระบายลงบนมาร์กรอบๆ เพื่อไล่สีค่ะ ระบายสีดำลงบนเลเยอร์กระดาษในส่วนที่เป็นรูตรงกลาง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำรอยกระดาษขาดทะลุด้วยโปรแกรม Photoshop เพื่อให้เกิดความชำนาญ คุณผู้ชมลองฝึกทำบ่อยๆดูนะคะ ส่วนครั้งต่อไป ITCORNER จะมาแนะนำทิปอะไรนั้น ต้องคอยติดตามชมให้ได้ค่ะ รับรองว่าเราจะมีทิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ